น้ำยาขัดสเตนเลสนะครับ เป็นน้ำยาสำหรับขัดเงาสเตนเลสนะ stainless steel polish นะครับ ขัดสนิมออกจากสเตนเลส ขัดคราบฝังลึกอย่างเช่นคราบน้ำฝน คราบขี้นกอะไรพวกนี้นะครับ ใช้งานกับเครื่องเงินโครเมียมอลูมิเนียม ทองเหลือง ทองแดงนะครับ แล้วก็สเตนเลสด้วยนะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างแบบเหมือนกับเป็น ผนังลิฟต์ด้านในแล้วมีสวิตช์ของลิฟต์อยู่เห็นไหม เออเวลาเรากดลิฟต์บางทีมันเป็นรอยมืออะไรต่างๆนะก็ขัดเงาลักษณะนั้นได้จากแบรนด์ SUMO อุปกรณ์หรือว่าน้ำยาตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นของผู้ชมนะครับ คุณแอชเขา สั่งซื้อมาเพื่อใช้งานให้รีวิวก็ผมก็มาแนะนำให้ดูว่าเจ้าตัวนี้มันน่าใช้ใช้ดีไหม แล้วก็ ราคาลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ขนาดบรรจุของเขา เป็นขนาด สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ มันก็ไม่ค่อยที่จะเกะกะเวลาพกไปใช้ในใช้งานใช้งานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดู ถ้าไม่ลืมนะ จะไปลองเช็ดสแตนเลสที่เป็นคราบหรือเป็นเกิดรอยด่างสนิม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะเข้าใจว่าสแตนเลสเนี่ยเป็นสนิมไม่ได้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นได้นะ แต่มันเป็นน้อย เป็นช้านะครับ หรืออาจจะแทบจะไม่ค่อยขึ้น นานๆ ต้องหนักหน่วงจริงถึงจะขึ้น แล้วก็จะมีหลายเกรดด้วย น้ำยาตัวนี้เหมาะกับการใช้งานกับสแตนเลสที่ไม่สัมผัสกับอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นใครไปใช้เช็ดหม้อสแตนเลสเช็ดเตาอะไรพวกนี้ หรือว่าต้องภาชนะเครื่องครัวอะไรที่เป็นสัมผัสกับอาหารโดยตรงเนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะมันอาจจะมีสารเคมีตกค้างหรือว่าไม่สามารถจะรับประทานได้นะครับ ใช้เช็ดกับราวบันไดหรือว่าพวกอะไรที่มันไม่สัมผัสกับอาหารจะดีกว่า หรือน้ำดื่มนะครับ ไม่สัมผัสน้ำดื่ม เขาบอกว่ามีประสิทธิภาพในการขจัดคราบสนิมฝังลึกนะครับ ไขมันต่างๆรอยนิ้วมือบนพื้นผิววัสดุ แล้วก็บนพื้นผิวสแตนเลสนะครับ ทำความสะอาดลิฟต์สแตนเลสด้ามจับราวบันได อย่างที่ผมบอกตะกี้นะครับ เขย่าให้ทั่วก่อนใช้งานนะครับ คราบทั่วไปเทน้ำยาลงบนผ้าแล้วก็เช็ด คราบสนิมฝังลึกให้ ขัดแผ่นใยสังเคราะห์แบบละเอียดเบอร์ สี่ร้อย ขึ้นไป แล้วก็เอาไปชุบผ้าแล้วเช็ดอีกทีนะครับ คำแนะนำก็ เวลาเข้าตาให้ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะครับ ห้ามกลืนวิธีใช้ ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ตัวขวดก็จะเป็นขวดที่เหยาะง่ายเลย ซึ่งก็เป็นจุกเปิดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีน้ำยาอยู่ ซึ่ง มันน่าจะมีซีลปิดมา ต้องถอดจุกนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ตัวน้ำยาเป็นครีมขาวๆเหมือน เหมือนน้ำนมแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลองขัดให้ดูนะครับ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์กันเอง แต่ถ้าใครจะซื้อไปใช้ก็ตามลิงก์กันไปนะครับ นี่คือน้ำยาขัดสเตนเลสนะครับ จากแบรนด์ SUMO นะ มีกลิ่นประมาณนึงไหมอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปดูท้ายคลิปแล้วกัน ลองให้ใช้ให้ดูว่ามันออกแค่ไหนมันดีแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่คือมันก็เป็นของเฉพาะสำหรับใช้งานนะครับ playlist อยู่ใน Hand Tool และ Maintenance แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ขอบคุณสวัสดีครับ HEBI RAIDEN Out.